สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างไปทำคลิปสวนผักนะคะ เดี๋ยวเอารูปที่เคยไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมื่อ2 ปีที่แล้วมาดูกันนะคะ รับรองจะชอบแน่เลยเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์นี้ก็สวยมากเลยนะคะ บ้านเมืองเขาน่าอยู่มากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอินเตอร์เลเคนนะคะ เป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งนะคะ นี้กำลังจะมาดูยอดเขาเมเทอร์ฮอร์แต่ว่าพอมาถึงแล้วเขาบอกว่ายอดเขานั้นปิดก็เลยเดินเที่ยวแถวหมู่บ้านแถวนั้นนะคะ ก็สวยดีนะคะ ภูเขาเขาก็ยังมีน้ำแข็งนิดหน่อย มีหิมะปกคลุมนิดหน่อยนะคะ ก็สวยดีเป็น ดูแล้วแบบสดชื่นมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกที่ไหลกลางหมู่บ้านเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็หมู่บ้านแถวนั้นก็น่าอยู่มากๆค่ะ อันนี้มาเที่ยวที่ตึกสหประชาชาตินะคะ แล้วก็มาดูเก้าอี้ตัวใหญ่มากนะคะ อยู่หน้าตึกตรงนั้นเลยค่ะ อันนี้ขึ้นมาบนยอดเขาอะไรก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตอนนั้นไม่สบายด้วย แล้วก็เจอหิมะ ก็เลยถ่ายได้นิดเดียวเอง อันนี้ก็ข้ามมาทางฝั่งฝรั่งเศสนะคะ มาเที่ยวในเมืองฝรั่งเศส เมืองอะไรนะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็คือที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปดู สิ่งสวยๆงามๆนะคะ อันนี้ก็กลับมาที่เมืองโลซานนะคะ มา เยือนถิ่นที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเคยมาศึกษาที่นี่นะคะ ทั้งมหาลัยแล้วก็โรงเรียน ประถม แล้วก็ไปดู ที่พำนักของท่าน ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ อันนี้กลับมาเที่ยวในเมืองจำไม่ได้แล้วว่าชื่อเมือง เซอร์แมทหรือเปล่านะคะและเพราะว่าจะ มาต่อเครื่องเพื่อที่จะกลับเข้าประเทศไทยนะคะ ก็เลยไปเดินเล่นในงานคริสต์มาสที่จัดที่นั่นนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ